ฮัลโหล นี่โอ้โห มันใช้มือเดินไว้ นี่ โอ้โหโอ้โห นี่ไม่อยากคุย เห็นไหมเป็นไง เท่ไหมล่ะอันน่ะนี่โอ้โห สุดยอดจริงๆอันน่ะ ว้าจุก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 นี่ อ่า นี่ เห็นไหมโอ้โห อย่าไปโทษเด็กฝ่ายเดียวมันต้องโทษผู้ใหญ่ไม่สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไม่ใช่ว่าเด็กยังขาวบริสุทธิ์หรอกเขาจะเลียนแบบเอาผู้ใหญ่อย่างเดียวอ้าวพระอาจารย์มีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งให้นักเรียนทายสัตว์ตัวนี้มันอยู่ในป่า อยู่นิ่งๆอะไรเอ่ย โอ้ ไม่ใช่ข้างมันเป็นลิง ลิงตัวนี้มันชื่อว่าไอ้ไข่เน่า เป็นน้องของไอ้ไข่นุ้ย ไข่นุ้ยเป็นพระเอกออกทีวีโฆษณากระเบื้องโบราณ แต่ไอ้ไข่เน่านี่ เจ้าของจับมาจากในป่ามาฝึกมาหัดนะบอกไข่เน่าเอ้ยขึ้นมาพร้าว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 ไข่เน่าฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม โอ้แต่เจ้าของ ฝึกทุกวัน ไข่เน่ามันอ่านหนังสือออกไหม กอเอ๋ยกอไก่ไข่เน่าเจียก ไข่เน่าบอก หนึ่งบวกหนึ่งจะเท่าไหร่ เจียก มันได้แค่นี้นอกนั้นไม่รู้เรื่องอะไร แต่ไข่เน่ามันฟังทุกวันทุกวันเจ้าของฝึกทุกวันเอาขึ้นต้นมะพร้าวนะขึ้นต้นมะพร้าวนะขึ้นต้นมะพร้าวไข่เน่ามันก็ฟังออกมันก็ขึ้นอืด เออไปทำอะไร เก็บมะพร้าวเอาลูกแก่ๆลูกสุกๆจากนั้นมันก็สอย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 อูด หล่นมาแล้วหนึ่งลูก เห็นไหม มันเป็นลิง มันบวกเลขไม่เป็น มันอ่านหนังสือไม่ออกแต่มันฟังภาษาคนรู้เอ้าสอยมาอีกลูกหนึ่งก็สอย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 อืด น่ะเห็นไหม ลิงเห็นไหม มันเก่งไหม เก่ง พวกเราเป็นลิงเป็นคนลูก เอ้าใครเป็นลิงยกมือ โอ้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 ใครเป็นคนยกมือเอาใครเป็นลิงเอามือลง อันแน่ นะ เอาถามจริงๆพวกเราเป็นตกลงเป็นคนหรือเป็นลิง ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม ไม่จริงนะพระไม่ค่อยเชื่อ ทำไมบางคนละอ่อนบางคนกลับบ้านไปแม่ถาม แม่เรียกละอ่อนละอ่อนเอ้ยช่วยแม่กวาดบ้านหน่อยเงีย เดินหนีละอ่อนเอ้ยช่วยแม่ถูบ้านหน่อยเงีย มันฟังภาษาแม่ไม่รู้เรื่องแต่แม่บอกละอ่อนเอ้ยมาเอาตังค์เผลอเท่าไหร่ละแม่ ทีเอาตังค์มันฟังรู้เรื่องทีใช้ทำงานฟังไม่รู้เรื่องสู้ลิงไม่ได้ระวังอายลิงนะลิงนะ